ใช่ครับผมก็ฮะสวัสดีครับพบกับเราในช่องน้องมากมี elephant Thailand วันนี้ เราแวะปั๊มนะครับ มาเติมน้ำมัน <laughs> เติมน้ำมันเครื่องตัดหญ้าอะไรเต็มถังเลยพี่เต็มถัง เต็มถังเท่าไหร่นี่ <laughs> ดูเดี๋ยวแม่ ดูนะ10 บาท 11 บาท 12 บาทนะครับแม่ดูเราเติมเต็มถังนะ เท่าไหร่นี่13 บาท ฮะ โอ้เติมน้ำมันได้ถูกมากนะแม่เต็มถัง13 บาทอดีจ่ายแบงค์พันเลยอาคารนี้ด้วย500เติมแล้วนะ <laughs> มันลงแล้วมาร์คลงยังลงแล้วปิดฝามันด้วย นะ FC น้ำมันเต็มถัง 13.5 สตางค์ นะครับ เดี๋ยวรอตังทอนแป๊บหนึ่งนี่เป็นไงล่ะ นะครับแม่ <laughs> ดูที่ล็อก ล็อกรถ ที่ล็อกฝาน้ำมันนะครับแม่ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวรถประจำตำแหน่งคุณตาแล้วก็ ที่เปิดนะไม่มี นะเราต้องเอามือล้วงนะครับไปเปิดข้างในนี่มาดึงตรงนี้นะแม่ FC ดึงตรงนี้นะครับแล้วก็เปิด แล้วก็จะได้ เข้ามาข้างในนะนี่ <laughs> ดูที่เปิด ที่หมุนกระจกทำงานไหม โอ้ ทำงานไม่ได้นะแม่ที่หมุนกระจกนี่ สะท้อนยังมัก นะครับ เอาเดินทางกันต่อ พาน้องมาไปตัดหญ้านะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้น สตาร์ทมันจะติดไหมนะแม่เมื่อกี้ดับไป3 รอบนะนึกว่าน้ำมันจะหมด เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับแม่สิ ไปเราลองไปกัน นะไปกันเลย ดูที่มัดแปลงไงสิ ตอนนี้ไปไม่ไหวไม่ถึงป่าหญ้านะครับ เราจะมาแยกน้ำมันก่อน นะครับ เพราะว่าดับ เติมน้ำมันแล้วดับ3 รอบ นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน จะถึงป่าหญ้าไหมช้างจะได้กินหญ้าไหมนาย วันนั้นคุณตาจะบอกว่าจะให้เอารถเนี้ยนะครับ ไปไว้ขนหญ้าให้เด็กๆกินอยู่นู่นนะครับ ให้ขับไป แม่ดู หวยออกแน่งวดหน้าเนี่ย 9948 นะครับ มัดก่อน ไป เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องดู จะไปได้ไหม เนี่ย เฮ้ย เครื่องยังเย็นอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไปกันต่อ ไปกันก่อนนะแม่ว่าจะถึงไหน จะถึงป่าหญ้าหรือเปล่านะครับผม นะครับ ในที่สุดรถแรงก็พาเรามาถึงป่าหญ้านะแม่ FC นี่คือดงหญ้านะครับ เราจะเกี่ยวนะครับผม อันนี้เกี่ยวไว้ได้สองหอบแล้ว เดี๋ยวจะให้ควานดีสร้อยเกี่ยวนะครับ น้องมาร์คจัดการ วันนี้ลืมถุงมือ น้องมาร์คเกี่ยวทางนี้ยาวๆ เกี่ยวยาวๆเลย นี่ ทางนี้นะครับ สวยๆ ทางนู้นหญ้าอ่อนเต็มเลยนะครับผม นี่ น้องมาร์คก็เกี่ยวหญ้าเป็นเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเป็นลูกควานช้างนะครับ ถูกฝึกเลี้ยงมานะครับ ให้สู้ชีวิตนะ <laughs> เราต้องเลี้ยงช้างได้นะครับ หญ้าสวยนะแม่ FC นู่นนะ เกี่ยวยาวๆเลย พวกนี้กินหมดแหละนะครับ เดี๋ยวจะหอบใส่รถนะ ไปตัดหญ้าลำอีกสักสี่ห้าหอบก็พอแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นหญ้าใบข้าว คิดว่าเกี่ยวได้เป็นเดือนนะ ไม่รู้นะ มีทางเข้าดีๆเนี่ยนะครับ แต่นี้เราต้องหอบไปนะ ข้างทาง ข้างถนนนะครับ เดี๋ยวน้องมาร์คเกี่ยวหญ้าเก่งนะครับผม นะ ควานมือหนึ่งยายสร้อยนะครับ เดี๋ยวเอายาวๆนะ ได้ไว เพราะว่าช้างเรากินไม่เลือกนะครับ กินหมดนะ สวยนะหญ้า อันนี้เป็นหญ้าใบข้าวนะ ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ แม่ FC นะ ตามไร่ตามสวนเขานะ เขาไม่ได้พ่นยาฉีดยานะ เราก็มาเกี่ยวได้นะครับ มีเยอะนะ แถวนี้นะครับ แหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์นะ ขับรถมาแล้วก็สุ่มมายังเจอนะครับ อันนี้เราไม่ได้มาเห็นไว้ก่อนนะ เราสุ่มมานะครับ ยังพอได้นะครับผม แล้วมีหญ้าอีกชนิดหนึ่งที่จะเหมือนหญ้าเนเปีย เราเรียกเป็นหญ้าลำนะครับ เดี๋ยวจะพาแม่ๆ FC ไปตัดอีกนะครับ สักสี่ห้าหอบ ตอนนี้ก็ได้เต็มกระบะมืดแล้วนะฮะ วันนี้ยายสร้อยกับน้องมาร์คมาอาบน้ำนะครับผม หลังจากไปตัดหญ้ามา นี่อาบน้ำ ชุ่มชื่นเลย ดูยายสร้อย เล่นน้ำกระจาย ยายสร้อยอินดี้นะครับ เดี๋ยวน้องมาร์ค น้องมาร์คแล้วน้องมาร์คเรียก มาร์คเอาน้ำในสายยางอ่ะให้กิน เอาน้ำในสายยางนะใส่งวงให้กิน ให้เขากินนี่น้ำถัง ดูอ้วนมากยายสร้อยนะ ได้เล่นน้ำ มันตักไหม มันเอาไหม ยายเอาไหม ตัก ยายตัก <laughs> ยายว่าไม่เอา อิ่มแล้ววะ อิ่มแล้วกินหลายตักแล้ว <laughs> ดูอ้วนมากเลยนะ เดี๋ยวฝึกความคุ้นเคยนะ ระหว่างควาญกับช้างนะครับ สร้างความรู้จักกันนะครับ อ่ะ เอ้ย อ่ะ <laughs> ดูยายสร้อย ฮึบ ไป ไปเลย มาดูยายสร้อยชิลมากครับ ใจเย็นมาก เป็นทับทิม ทับทิมยังเหมือนยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ กำลังปรับสภาพอยู่ หลังจากว่างเว้นมานาน <laughs> นะทับทิม ว่างเว้นมานาน อู้ เบนนะ เอ้ย นะครับ สั่งได้นะ ชิดได้ชิด ไม่ได้เอาตัวยูมาใส่หางโซ่ มัดเข้าสั้นๆ เลยก็ได้มา มัดเข้าอีก ชิด ชิด เออ นี่ ขอดโซ่ไว้ก็ได้ มันจะไม่ได้ มัดไอ้นี่นะ อาบน้ำแล้วชื่นใจแล้ว ให้ใส่ทำปลาทับทิมนะครับ ก็มีตัดหญ้ามาให้กิน อ่ะ กิน คุณยาย ท้องนี่จะระเบิดแล้วนะ อร่อยมาก แม่นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามนะฮะ ช่องนะครับ คุณยายสร้อยอินดี้นะครับผม อีกหนึ่งช่องทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นะ ขออนุญาตนะครับ ลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ